และที่สำคัญคือแคลเซียมโบรอนขาดไม่ได้ จริงๆพืชทุกชนิดครับสำคัญมากขาดไม่ได้เลย เพราะถ้าดาวเรืองเนี่ยถ้าขาดปั๊บจะเกิดอาการคือต้นเนี่ยจะไม่แข็งแรงต้นฉีกง่าย ล้มได้ง่ายซึ่งจะไม่ได้ราคา
อ๋อ
หรือบางทีแม่ค้าไม่รับซื้อเลย
ค่ะ คุณเอก
ครับ
คุณปลูกได้ดอกขนาดเนี้ยคุณทำยังไง
ครับ
ทีนี้จะได้ปลูกบ้าง
พืชทุกชนิดนะครับเริ่มต้นคือเรื่องของดินเป็นหลักเลยนะครับ
โอ
ดาวเรือง้เป็นพืชไม้ดอกนะครับหรือว่าพืชอื่นๆเป็นพืชยืนต้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันเราเริ่มต้นจากดินก่อนเลยพี่นิด
ค่ะ
ถ้าหากว่าดินดีดินสมบูรณ์เราปรุงดินที่ดีเนี่ยระบบรากก็จะแข็งแรงหากินได้ดีเขาสามารถที่จะกินปุ๋ยกินน้ำ
โอ้
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขากินปุ๋ยกินน้ำได้ดีเนี่ยต้นก็จะโตพอต้นโตปั๊บใบแข็งแรงใบแข็งแรงสามารถที่จะปรุงอาหารได้มากสังเคราะห์แสงได้มากเป็นที่มาของการที่ดอกเนี่ยก็จะใหญ่แต่ก็มีองค์ประกอบอื่นๆอีกทำอย่างไรให้ต้นแข็งแรงนะครับให้ให้ดอกแข็งแรงดอกโตไม่มีอาการของฐานดอกแตก
ค่ะ โอ
นะครับแล้วก็ได้คุณภาพผมให้สังเกตนิดนึงครับดอกดาวเรืองที่มีคุณภาพนะครับ
้ฐานดอกก็คือ ค่ะ
เวลาเรากำเข้าไปเนี่ยกำแบบกำสุด
กำแรงๆเลยนะ
ครับเขาจะเด้งเด้งออกมา
กำแรงๆโอ
เหมือนเดิม้ นี่คือลักษณะที่ดีของดอกดาวเรืองนะครับ
โอ้มีความยืดหยุ่น
แต่กว่าเขาจะได้อย่างนี้ต้องมีในเรื่องของการดูแลที่อย่างดีนะครับเขาถึงจะแข็งแรงดอกแข็งแรงแล้วก็ดอกเอ่อกลม
ค่ะ ค่ะ
สวยนะครับแล้วก็ห่อไปถึงฐานดอกนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของดินนะครับ
โอ้ ค่ะ
ดินเนี่ยเราควรที่จะปรุงก่อนนะครับโดยการที่พรวนดินนะครับเตรียมแปลงนะครับต้องมีในส่วนของอินทรีย์วัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุแล้วก็ในส่วนของสารปรับปรุงดินต่างๆที่เราควรที่จะเติมให้เขาเข้าไปเพราะดินแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันบางพื้นที่ครับดินเป็นดินเหนียว
อ๋อ ค่ะ
บางพื้นที่เป็นดินทราย
ค่ะ
นะครับบางพื้นที่อาจจะโชคดีหน่อยก็เป็นดินร่วนนะครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก่อนเดิมเนี่ยเป็นดินเหนียวนะครับ
อ๋อ
เป็นเหนียวเหนียวมากนะครับแล้วก็แข็งมากแต่ที่เราเห็นเนี่ยอ่าเมื่อก่อนนี้แข็งนะครับอ่ะเนี่ยแข็งอย่างนี้เลยครับเนี่ยบิไม่ออกเลยบิยากมากแต่ตอนนี้ดูครับ
เหรอ กลายดินเหนียว กลายเป็นดินร่วนได้ยังไงอะคุณเอก ค่ะ กลายเป็นดินร่วนเลย
นี่ครับ เนี่ยครับดินร่วนเลยอย่างนี้คือเราปรุงดิน
ค่ะ อ๋ออ๋อๆๆๆๆ
เราเตรียมดินบำรุงดินครับตรงนี้ โดยการที่เราใช้ในส่วนของการเตรียมดินคือมีพวกอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีจำพวกของพวกสารปรับปรุงดินจำพวกฮิวมิก
ค่ะ อ๋อ
นะครับพวกนี้เติมเข้าไปนะครับทำให้
มีส่วนประกอบ
ปรับปรุงโครงสร้างของดินทำให้ดินโปร่งร่วนซุยทีนี้พอดินโปร่งร่วนซุยดาวเรืองนะครับเป็นพืชที่ถ้าดินร่วนเขาจะแผ่กระจายรากได้ดีเมื่อแผ่กระจายรากได้ดีเขาจะกินน้ำและกินอาหารได้ดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับก็ทำให้ต้นโต
ต้นโต
อ่าเริ่มจากโครงสร้างต้นก่อนโครงสร้างต้นโต ก็จะได้ดอกใหญ่
อ๋อโอ้โฮ
และปริมาณดอกที่มาก
อย่างงี้ธาตุอาหารสำคัญมาก
สำคัญครับเพราะว่าการที่เขาจะผลิตดอกแล้วก็สร้างดอกให้ใหญ่ได้ขนาดนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเติมธาตุอาหารเข้าไปการให้ปุ๋ยให้น้ำก็สำคัญ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทางใบเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของบำรุงทางใบก็คือในส่วนของธาตุรองแล้วก็จุลธาตุรวม
ค่ะ
ตรงนี้ต้องให้เพราะว่าทางดินเนี่ยโดยส่วนมากปุ๋ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแค่ เอ็น พี เค
ค่ะ
แต่ก็จะขาด กลุ่มธาตุในส่วนของของธาตุรองกับจุลธาตุดังนั้นเนี่ยเราต้องเติมตลอดครับทุกๆครั้งที่เราเรา
จุลธาตุ
ฉีดสารป้องกันกำจัดโรคและแมลงก็เติมไปด้วยในตัวและที่สำคัญคือแคลเซียมโบรอนขาดไม่ได้
อืม
นะครับกับดาวเรืองนี่ขาดไม่ได้จริงๆพืชทุกชนิดครับสำคัญมากขาดไม่ได้เลยเพราะถ้าดาวเรืองเนี่ยถ้าขาดปั๊บจะเกิดอาการคือต้นเนี่ยจะไม่แข็งแรงต้นฉีกง่ายล้มได้ง่ายนะครับเพราะดอกเขาหนักครับเนี่ยหนักมาก
ค่ะ อา ๆใช่ๆๆ
เจอน้ำค้างเขาหน่อยนึงเนี่ยกิ่งฉีกทันทีรับน้ำหนักไม่ไหวต้นไม่แข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญคือจะทำให้ฐานดอกตรงนี้นะครับจะแตก
ๆดอกมีความแบบอ๋อ ค่ะ ๆ ๆอ๋อ
ซึ่งจะไม่ได้ราคาหรือบางทีแม่ค้าไม่รับซื้อเลย
ค่ะ อ้อ
นะครับนี่คือปัญหาดังนั้นแคลเซียมโบรอนต้องเติมตลอดแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมใช้ในส่วนของอะมิโน
อ๋อ
อะมิโนตัวนี้เนี่ยมันมีแคลเซียมกับโบรอนอยู่ในตัวก็เลยทำให้ดอกเนี่ยใหญ่แข็งแรงอะมิโนเขาก็เอาไปเป็นพลังงานแคลเซียมก็เอาไปใช้ในส่วนของความแข็งแรงของผนังเซลล์สร้างความแข็งแรงทำให้โรคแล้วก็แมลงเนี่ยไม่รบกวน
ค่ะ ไปใช้ได้ อ๋อ
นะครับ
อ้อ
เนี่ยคือข้อดีของเขาครับ
โอ้โฮ วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะอาจารย์เจต
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยที่วันเนี้ยแบบให้ความรู้แบบ สำหรับมือใหม่ที่คิดจะปลูก
ครับพี่นิดครับ
นะ ขอบคุณ
ครับผมครับ